ทักทายสบายดี FC แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนนะคะพี่น้อง ข่าวใหญ่มื้อนี้ของการนัดสอบคำให้การ ศาลจะถามจำเลยว่าจะรับสารภาพหรือปฏิเสธ รับสารภาพก็ลดโทษลงกึ่งหนึ่ง ถ้าปฏิเสธก็ไม่มีเหตุลดโทษนะคะพี่น้อง หลายคนรอคอยข่าวนี้อย่างจดจ่อ เป็นข่าวของบอสบิ๊กกับอดีตของเพิ่น กรณีฟ้อง 5 ล้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ล่าสุดทนายฟาง ทนายอาริยาเพิ่นได้โพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง บอกว่า เมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมา คดีหมิ่นประมาทศาลจังหวัดขอนแก่น วันนี้ทนายมาครบ ดำเนินคดีจนถึงที่สุด วันนี้มีทีมทนายแถลงศาล แฮชแท็ก ถ้าจำเลยโพสต์ขอโทษ แฮชแท็ก จำเลยเป็นไข้แน่นอน กะสรุปว่าจั่งใดนี่พี่น้อง เพิ่นบ่ขอโทษนะ เพิ่นก็บ่ได้ลดกึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็คันขอโทษมันเป็นหยัง มันสิเป็นไข้แน่นอน อันนี้บ่รู้ว่าเป็นวลีหรือคำพูดของไผนะที่เพิ่นแฮชแท็ก แต่ว่ามันก็สิคือความคิดรวบยอดนะคะพี่น้อง หรือภาษาที่กลั่นกรองแล้วว่าฝ่ายจำเลยนั้นไม่ขอโทษนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยมีข้อความข้างล่างลงมาอีกนิดหนึ่ง ต่อเนื่องจากโพสต์ข้อความบอกว่า สืบพยาน 7 ถึง 9 7 8 9 เมษายน 2569 โอ้ ยาวไปค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่ 11 ธันวา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา อีก 4 เดือนกว่าๆ ค่ะพี่น้อง อีก 4 เดือนนี่จะเป็นนัดสืบพยาน ในช่วงระหว่างวันที่ 7 8 9 เมษายน 2569 หลายเพจกันก็นำไปโพสต์นะคะพี่น้อง บ่ชัดเจน ก็สรุปง่ายๆ ว่ายังมีการไปต่อนะคะ ไม่ขอโทษนะ ไม่โพสต์ขอโทษนะ ไปต่อ อันนี้แอดอ่านตามที่ทนายเพิ่นโพสต์นะคะพี่น้อง ไปเบิ่งข้อคอมเมนต์จักหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง แพ้ไม่ได้ค่ะพี่ทนาย แพ้แล้วมันจะไข้ทรุดทันทีไง เกียมยาพาราไปแป๊บนะ แถมถ้ายังแซะไม่เลิกนี้ ถือว่าจบไม่สวยอีก ทำให้เสียชื่อเสียงกับธุรกิจสินค้าแบรนด์ต่างๆ ด้วยอะนะ เลิศค่ะ คำเดียวสั้นๆ ว่าสุดซอยคือกันเด้อนะคะพี่น้อง โอ้ ต้องไปกันยาวๆ เลยค่ะพี่น้อง ไม่จบง่ายๆ นะคะพี่น้อง จำเลยเขาแพ้ใครไม่เป็นค่ะ คุณทนายคนสวย ท่านนี้มีความคิดแปลกนิดหนึ่งนะคะพี่น้อง มาดามท่านหนึ่ง ถ้าเป็นเราเราก็ไม่โพสต์ขอโทษเด้อ รู้ๆ กันอยู่ เรื่องอะไรจะขอโทษให้เสียศักดิ์ศรี ทำไมอ่ะ ต้องสู้ให้สุดซอยเด้อ มันไม่ใช่เรื่องแพ้เรื่องชนะหรอกนะคะ นะ พวก FC มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีค่ะ ศักดิ์ศรีของคนเป็นแม่รู้จักไหม คนเป็นแม่มีศักดิ์ศรี เพิ่นเลยบ่ขอโทษ ท่านนี้บอกว่าไม่เกี่ยวกับความเป็นแม่นะคะ แต่มันเกี่ยวกับคนที่ไม่เคารพคำสั่งของศาล และไม่ให้ความเคารพความเป็นคนที่ดี มีมารยาททางสังคมของตัวเองค่ะ อีกอย่างชอบทำผิดซ้ำซากจนอาจจะเห็นการขอโทษคนอื่นไม่มีความสำคัญนะ ท่านนี้ก็บอกว่าศักดิ์ศรีหมดไปแล้วตั้งแต่เจอพลังบวกนะ พ่อไม่มีศักดิ์ศรีหรอ ถึงเอาผัวมาว่าเสียเสียหายหายนะคะพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า พอเขาเฮ็ดหยังให้ผิดคะสาว ที่เห็นต้นเรื่องก็มาจากพลังบวกนะ พลังบวกยังมีศักดิ์ศรีอยู่หรอนะคะพี่น้อง ท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า แล้วคดีอีกี้ล่ะ ทำไมไม่โพสต์ขอโทษ เพราะไม่ได้เป็นแม่ของลูกอีกี้ ศักดิ์ศรีหรือด้านมึนกันแน่ เอาดีๆ แม่ยังไงมานั่งพูดเปล่าๆ ประกาศว่าพ่อของลูกเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ เขาก็มีศักดิ์ศรีนะ ที่เขาฟ้องก็เพราะปกป้องศักดิ์ศรีของเขานะคะพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า จำเลยแพ้แล้วจะป่วยไงคะ หากตอนนั้นแพ้ก็จะขออุทธรณ์นะ และไม่ขอโทษ ไม่ขอโพสต์ขอโทษ จนกว่าจะตัดสินและจ่ายแต่ค่าปรับศาลเท่านั้นนะคะพี่น้อง หลักฐานแน่นขนาดนี้เอาให้สุดเลยครับ กลัวหน้าหายมั้งคะ เลยไม่โพสต์ขอโทษ ไปให้สุดเลยค่ะคุณทนายนะคะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อว่าสิยอมเป็นไข้บ่นะคะพี่น้อง รับทราบค่ะ เพื่อแม่แพ้บ่ได้นะคะพี่น้อง ท่านนี้บอก ให้ตุยลงไปหั่นหน้า ท่านนี้บอกนะคะ แล้ววันนี้จำเลยมาศาลไหมคะ ไปค่ะ ไม่ไปก็โดนยึดหลักทรัพย์ที่ประกันตัวสิคะ ติดคุกอีกนะ แพ้บ่ได้เด้อ อายเขานะ แพ้ไม่ได้นะคะ ถ้าขอโทษก็จะไข้ขึ้นสูงค่ะ นั่น มันกะโดนโพดตั้งว่าเดือนเมษายนนะคะพี่น้อง คุณทนายเลิศมาก เพราะเธอคือผู้ที่แพ้ไม่เป็นค่ะพี่น้องค่ะ ล่าสุดเพจดังอีกี้ของแท้ก็ออกมาโพสต์คือกันค่ะพี่น้อง เมื่อ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่า เคสคดีหมิ่น 5 ล้าน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแม่ใหญ่ ศาลนัดสืบพยานในวันที่ 7 ถึง 9 เมษายน 2569 ปล. แม่ใหญ่พร้อมสู้สุด รักษาศักดิ์ศรี เพราะเขาขอโทษใครไม่เป็น ไม่ผิดและถูกกระทำเท่านั้นค่ะพี่น้อง กะตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็รอพุ้นละ 7 8 9 เมษายน 2569 เพิ่นกะสินัดสืบพยานอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง อีก 4 เดือนเฮาค่อยมาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับข่าวนี้ ยาวไปยาวไปค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดมินขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ